เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้ติดถนนดำครับถนนลาดยาง ค้าขายเหมาะเลยครับมีผู้คนสัญจรผ่านไปมาอยู่อาศัยก็เหมาะครับเดินทางสะดวกไม่ต้องเข้าซอยลึก ค้าขายได้ตัวบ้านยังสภาพดีนะครับ มีพื้นที่เหลือหน้าบ้านนี่ตั้งร้านค้าตั้งเพิงขายของกันข้างหน้านี่ก็ได้ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนนะเป็นสวนไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวรอบๆไม่ติดเพื่อนบ้านครับอยู่แบบกระจายใจกันแต่ก็มี คนสัญจรผ่านไปมาครับอยู่อาศัยได้ทำธุรกิจได้เพิ่มการมองเห็นภายในยังสวยสะอาดครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีห้องโถงมีห้องครัวเรียบร้อยนะครับหน้าต่างเหล็กดัดครบๆพื้นที่ห้าสิบตารางวาครับใกล้เซเว่น ซีเจตลาดนัดอนามัยด้วยขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเอง แปลงนี้อยู่ท่ายางเพชรบุรีครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ